นี่พวกเราภาวนานะ หัดอ่านจิตตัวเองไปเรื่อยๆตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์ไม่ห้ามนะ กระทบได้ นะยกเว้นถ้าเป็นพระ ถ้าเป็นพระเนี่ยไม่เหมือนโยม บางทีกระทบเห็นผู้หญิงสวยอะ เป็นพระบวชมาเนี่ยนะมันเก็บกดทางเพศนะ บางคนอย่าว่าแต่เห็นผู้หญิงสวยเลยเห็นหมายังสวยเลยหมาตัวเมีย ในพระวินัยถึงกำหนดนะไปสังวาสหมา นะก็ปาราชิกนะ สังวาสลิงก็มีนะ สังวาสกับลิง ก็ปาราชิก เนี่ยพวกนี้เก็บกดทางเพศรุนแรง นะ งั้นเวลา พระนะท่านถึงสอนว่าสำรวมไว้ก่อน ถ้าไม่สำรวมนะอันตรายมาก เพราะว่าตัวเองปกติเก็บกดอยู่แล้วล่ะโดย หลักของธรรมนะถ้าเราภาวนาไม่เป็นจริงๆเก็บกดทุกคนแหละ เครียดมากนะเครียด ถ้าบวชชั่วคราวเนี่ย ไม่เก็บกดเท่าไหร่ แต่ถ้าตัดสินใจเด็ดขาดนะว่าชาตินี้จะบวชตลอดชีวิตเนี่ยโอ้โห กิเลสกามเนี่ย มันหนักหน่วงที่สุดเลยนะ มันต่อสู้เด็ดขาดเลยล่ะเป็นโยมไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นหรอกนะถ้าเป็นพระที่เอาจริงนะ จะรู้เลยว่ามันสู้ยาก งั้นพอเราเห็นพระเขาพลาดนะ เห็นแล้วสงสารนะ หลวงพ่อจะไม่ไปด่าเขาเลย มันน่าสงสารมันสู้กิเลสไม่ได้ที่มันสู้กิเลสไม่ได้เพราะมันยังภาวนาไม่พอ เรียนปริญญาเก้าแล้วมันยังภาวนาไม่เป็นอย่างเงี้ยมันสู้กิเลสไม่ได้หรอก เป็นเจ้าคุณชั้นเทพชั้นธรรมอะไรมันสู้กิเลสไม่ได้ แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะสู้ ถ้าไม่เคยเจริญสติเจริญปัญญาเนี้ยสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เพราะงั้นอย่างพระเนี่ย ไม่เห็นได้ปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยท่านสอนอย่างนี้นะ อย่างกับมาตุคามกับผู้หญิงเนี้ย ไม่เจอดีที่สุด นะถ้าต้องเจอนะก็อย่าไปมองเขามาก มองพอรู้เรื่องไม่เดินไปเหยียบเขาเท่านั้นแหละไม่ไปชนกับเขานะ